สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้ท่านดู แม่บ้านจะสาธิตการทำ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะครับก็จะใส่ลูกชิ้นด้วยนะครับ ก็จะ ให้ดูวิธีการว่าทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรแต่ว่าสูตรแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันและวิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นของที่แม่บ้าน จะทำให้ดูนะครับไม่รู้ว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่า ก็ติดตามกันเลยนะครับวันนี้แม่บ้านทำอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ
ป้าตอนนี้กำลังทำน้ำยาปลากระป๋องใช่ไหมจ๊ะส่วนผสมมีอะไรบ้างจ๊ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมกระชาย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมกระชาย
ใช่ต้ม
ใช้ปลากระป๋องกี่กระป๋องครับผม
ป๋องเดียวค่ะเพราะทำกินสองคน
อ๋อทำกินสองคน
วันเดียวจบ ไม่เก็บ
ใช้กระป๋องเดียวอ๋อคือกะว่ากินให้ อิ่มแค่ครั้งเดียวมื้อเดียวจบเลย
เครื่องแน่นๆดูสิ
เครื่อง
สมุนไพรทั้งนั้น
แน่น
แก้โควิดด้วย
ๆใช่เพราะว่ามีอย่างน้อยมีกระชาย มีกระชายกระชายนี้ช่วยในการ แก้โควิด
กระตุ้นภูมิ
กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ มันเป็น เขาเรียกอะไรนะอาหารเป็นสมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย ใช่อาหารเป็นสมุนไพร
ตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำยาขนมจีนของเราเริ่มจะเดือดแล้วนะครับหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมใส่อะไรเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมแม่บ้าน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมกระชายพริกแห้ง เดี๋ยวทำเสร็จพอเริ่มเปื่อยเราก็จะเอามาปั่น ให้มัน
เอา
ปั่นหยาบ
เริ่มเปื่อย แล้วเราก็ตักออกจากที่เราต้มถูกต้องไหม
ๆถูก
และเอาไปปั่น
เอาไปปั่น
หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็
ค่อยเอามาเทลงหม้อใหม่
เทลงหม้อใหม่แล้วก็ต้มเป็นน้ำเพื่อราด
ใช่แล้วก็ปรุงรสพร้อมทาน
โอ้โห
แต่วันนี้เราจะใส่ลูกชิ้นปลาด้วย
ใส่ลูกชิ้นปลาไปด้วย เยี่ยมมากเลยครับขนมจีนเราก็ซื้อมาแล้วเมื่อวานนี้เพราะว่าเราทำเส้นขนมจีนเองไม่ได้เราก็ต้องซื้อมาจากตลาดนัดครับขั้นตอนนี้ก็คือการปั่นปลากระป๋องนะครับ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนี้จะปั่นง่ายนิดหนึ่งเนื่องจากว่า ปลากระป๋องมันจะยุ่ยนะครับปั่นง่าย
เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เทปลากระป๋องลงไปในหม้อต้มเหมือนเดิมนะครับ
ใช้ปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียวนี่ก็ เยอะแยะมากเลย
จะสังเกตว่าน้ำเกือบเต็มกระทะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะเสียบปลั๊กเพื่อต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เสียดาย
โอเคครับตอนนี้ น้ำยาขนมจีนเราก็เดือดแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ
ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะครับเพื่อ เพิ่มโปรตีนแล้วก็ให้ มันดูน่ารับประทานขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากนี้เราก็ปล่อยต้มอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะรับประทานได้เลยนะครับ
ใช่เลย
อันนี้เราก็จะใส่ผัก เพิ่มความหอมแล้วก็
ความสวยงาม
ให้สวยงามนะครับ ผักที่เราใส่นี้ ก็จะเป็น
มีใบมะกรูด
สมุนไพร มีอะไรบ้างนะแม่บ้าน
กับ ต้นหอมค่ะ
ใบมะกรูดต้นหอม เสร็จแล้วกับวิธีนี้ก็คือหลังจาก
เสร็จแล้ว
ต้มสักพักหนึ่งเราก็สามารถตักไปรับประทานได้เลยนะครับเพื่อนตอนนี้ ขนมจีนของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วดูหน้าตาดิดูหน้าตาอร่อยไหมขนมจีนนี่ หลังจากนี้นะครับขนมจีนเราก็จะใส่ผัก ในการกินขนมจีนบางคนยังกินไม่เป็นนะครับขนมจีนเราก็จะสาธิตในการกินขนมจีนให้ดูนะครับ ใส่ผัก ครับใส่ผักเข้าไป ครับใส่ผัก แล้วก็มีสะระแหน่นะครับสะระแหน่ สะระแหน่นี้ก็เป็นยานะครับกินแล้ว ทำให้สุขภาพดีนะครับ สะระแหน่ แล้วก็ ถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาว ในการสาธิตการกินนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เราก็จะสับหน่อยนะครับเพราะว่าขนมจีนมันอาจจะยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวกินเข้าไปลำบาก วิธีการกินนะครับ วิธีการกินเราก็ ตักใส่ปากนะครับแล้วก็เคี้ยวได้เลยนะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับ รสชาติอร่อยมากครับสุดยอดจริงๆนะครับ ถ้ายังไง คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรทำนะครับคลิปหน้ามีอะไรทำเราก็จะเสนอให้ท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ